หมูนี่ คลุกผักชีหรือเปล่า
อ๋อ มีค่ะ มีผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ ปั่นรวมกัน ทำไมเหรอคะ พี่ไทย พี่ไทยคะ
ในป่ามันบอกว่าเป็นของโปรดของคุณไทยอ่ะ
ทำอะไรกันอะ
วันนี้คุณพ่อให้ชวนพี่ไทยมาทานข้าวเย็นด้วยค่ะ ปิ่นก็เลยให้ปลามาช่วยทำอาหารที่พี่ไทยชอบค่ะ
เห็นทำหน้าตาตื่นตามหาคนใช้คนสนิทดูเหมือนว่ากลัวเธอจะหนีไปไหน ขับรถออกไปข้างนอกไร่นะ
นายเขาก็เป็นแบบนี้แหละฮะคิดว่าผมโง่จะไปหลงป่าตกบ่อตกเหวให้คนเขาเดือดร้อน
อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นเธอโตเป็นสาวเป็นนางขนาดนี้ทำไมต้องห่วงใยอะไรกันนักกันหนา
สมน้ำหน้า
ไม่เป็นไรหรอก ส่งฉันแค่นี้พอละ
นายเป็นไรอะ
คุณไทยอะหากซดหากสาดน่ากลัวขนาด ปอเรียงบอกว่าถ้าบอกไหวอะ ก็คือฝั่งปลาไปหงยาด่วนเลยเนอะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนอนพักแป๊บเดียวก็หายแล้วขอบใจมาก
มีหยังก็ไปห้องที่เฮือนคนงานเลยเด้อ
ฮะ
ไหนตัวว่ากับข้าวที่ตัวแปลงเนี่ยเป็นของดีของโปรดของคุณไทยอีอะ จัดลำอีอย่ามากลายเป็นจะอี้เหีย
น่าจะแสลงอาหารอย่างอื่นมั้ง พี่ไทย พี่ไทยอย่ามาใจเสาะหน่อยเลยแค่แพ้ผักชีแค่เนี้ยไม่ถึงกับตายหรอกมั้ง พี่ไทย ตื่น
เธอนี่ร้ายกาจจริงๆยืมมือปิ่นนภามาแกล้งฉัน
ก็พี่ไทยแกล้งปาก่อนอะให้ปาเป็นทอมแบบนี้คิดว่าปาชอบเหรอ ผัดกันคนละทีม่วนก่อ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่ Viu และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ